ปกติเนี่ยถ้าเกิดว่าเราทานกล้วย
อืม
คือกล้วยอะไรก็ตามอ่ะ
ครับ
ก็จะมาเป็นหวีหรือบางทีมันจะรู้สึกว่าเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเฟิร์นไม่ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าเชื้อราบนกล้วยหรือเปล่าที่มันจะมีขึ้นมาตามข้างๆเวลาที่กล้วยทิ้งไว้นานๆหรือว่ากล้วยที่อยู่บนต้นกล้วยนะแต่ทีนี้ค่ะหญิงสาวคนนี้เขาตกใจ
เออ ครับตกใจเรื่อง
เพราะว่าเขาหยิบเขาหยิบกล้วยน้ำว้ามาปุ๊บเขากำลังปอกกินปกติเลยแต่บังเอิญสายตาเขาอะไปเหลือบเห็นอะไรบางอย่างที่เปลือกกล้วยหน้าตามันเหมือนสัตว์ประหลาดอะกำลังจ้องหน้าเขาอยู่แล้วกำลังกินกล้วยไปด้วยแต่ที่เปลือกของกล้วยนะ
อือฮึ เหรอ
ดูงงไหม
เอองง
อ่ะถ้าเกิดว่างงเดี๋ยวดิฉันมีภาพให้คุณผู้ชมได้ชมไปพร้อมๆกันเราจะได้หายงงไปนี่เลยค่ะต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องราวค่อนข้างประหลาดมีชาวบ้านในหมู่บ้านนะคะพบว่ากล้วยน้ำว้าที่เปลือกเนี่ยมันดันมีรูปสัตว์ที่เป็นลักษณะแปลกๆเจ้าของเขาพบในขณะที่ตนกำลังตัดกล้วยที่ปลูกไว้เอามากินและพบเข้าโดยบังเอิญซึ่งชาวบ้านในพื้นที่เหล่านั้นหลังจากที่ได้ยินปุ๊บอุ๊ยมันคืออะไรอะเราไม่เคยเห็นเลยสงสัยจังเลยว่าหน้าตามันเป็นยังไงเขาก็แห่กันไปดูสิคะ
อืม
ซึ่งบ้านหลังนี้ค่ะเป็นบ้านของนางสาวพัฒนันอายุสี่สิบปีนั่นเองเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่ประจวบคีรีขันธ์นะคะเจ้าของบ้านเขาก็เล่ามานี่แหละว่านำกล้วยน้ำว้าจำนวนสามหวีเนี่ยมาวางไว้ที่โต๊ะหลังจากนั้นเนี่ยหิวก็เอากล้วยที่ตัดไว้ออกมากินกินได้ครึ่งลูกปุ๊บเหลือบไปดูที่เปลือกกล้วยโอ้โหตกใจเลยนี่ไงลักษณะเหมือนหอยไหมลักษณะคล้ายๆเหมือนหอยเหมือนกันนะ
ครับ เออ มันแปลก ๆ เนาะ
เขาบอกว่าตนเนี่ยตกใจมากมันเหมือนกับเป็นหน้าคนเหมือนกับเป็นหน้าสัตว์ประหลาดจ้องมองมาที่เราเกิดมาไม่เคยเจอและไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้เลยดูแล้วเนี่ยเหมือนแมวก็เหมือนเหมือนเสือก็เหมือนลิงก็เหมือนสรุปแล้วอันนี้เป็นอะไรกันแน่เอ่ยคือมันเหมือนน่ะเอาเป็นว่าเหมือนละกันจึงได้นำกล้วยทั้งสามหวีที่ตนตัดออกมาจากเครือเนี่ยเป็นเครือเดียวกันแล้วก็มาวางดูทีละลูกเลยว่าหวีที่กินไปหนึ่งลูกมีลักษณะคล้ายกันอยู่แล้วก็อีกสองหวีก็ยังพบหน้าสัตว์อีกสองตัววิจินตนาการอยู่นะเนี่ยพี่บอสว่าเหมือนอะไรคะเฟิร์นว่าเหมือนงูนะเหมือนแมวไหม
อืม ไออันฝั่งขวาอะน่ะอันนั้นน่ะเหมือนเหมือนไอเนี้ยเหมือนเหมือนเสือเหมือนเหมือนแมวยังไงไม่รู้เออ
เหมือนเสือดาวเหรออ่ะหลังจากที่เธอเนี่ยพบหน้าสัตว์บนเปลือกกล้วยค่ะก็โอ้ยตกใจนะกินต่อไม่ได้เลยทำใจไม่ได้ละ
อ่ะยังไงอ่ะต้องจุดธูปไหว้ไหมอ่ะ
มันเป็นเรื่องแปลก มันเป็นเรื่องแปลกหลังจากนั้นค่ะมีการโทรบอกพี่สาวแล้วก็ยังโทรบอกแฟนอีกนะแฟนบอกว่าโอ้ยเคยได้ยินข่าวแบบนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเมื่อก่อนนะเจอกล้วยแบบนี้จะขายได้ราคาสูงมากซึ่งขณะนี้ก็ยังเก็บกล้วยทั้งสามหวีเอาไว้อย่างดีไม่กินนะคะเพราะอยากรู้ว่าผู้ที่มีความรู้หรือว่าผู้มีประสบการณ์ด้านนี้เนี่ยเอามาดูหน่อยขี้มาดูหน่อยสิว่ามันคืออะไรทำไมกล้วยเป็นอย่างนี้อ่ะเพิ่มเติมนิดนึงค่ะหลังจากที่ข่าวกล้วยน้ำว้ามีลักษณะสัตว์แปลกประหลาดจำนวนสามหวีแพร่ออกไปนะชาวบ้านใกล้เคียงก็แตกฮือสิคะเข้ามาดูเลยค่ะรวมถึงบรรดาผู้ที่เชื่อในเรื่องของไสยศาสตร์มาดูมาชมแบบไม่ขาดสายแต่ถามว่ามาดูอะไร
เออ
มาดูกล้วยนั่นเอง แล้วก็มาดูเจ้าสิ่งเนี้ยที่อยู่บนกล้วย บางรายนะคะ ขอซื้อเพื่อที่จะเอาไปบูชาด้วยนะ
เออ
แต่เจ้าของเขาไม่ขายจ้าเขาต้องการให้ผู้ที่รู้เรื่องนี้เนี่ยมาดูก่อน และเดี๋ยวจะมาวิจารณญาณในการรับชมใดๆ เดี๋ยวจะมาพิจารณาต่อไปว่า เออ มันกินได้ มันกินไม่ได้ มัน มันแปลก หรือมันอะไรยังไงก็ตาม อ่ะ นี่มันก็เป็นสัตว์ประหลาดบนกล้วยนะ
อ๋อนะอ่ะอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อของแต่ละคนเนาะ
เฟิร์นอะเคยเห็นแต่เฟิร์นอะไม่ได้สังเกตว่ามันต้องเป็นสัตว์ประหลาดหรือว่ามันต้องเป็นอะไรอะ
เออ
WeR News ข่าวในมือคุณ